มันรอดไหม ขออยู่นู่น เป็นไง ผ่านไหม
ต้องถอดถุงเท้ากับถอดเสื้อ
เออ เท่าไหร่อ่ะ ตอนแรกเท่าไหร่
นี่เออ หนึ่งบาทเลย เกือบไม่ผ่านเราตัวจิ๋วตัวจิ๋ว
เกือบไม่ผ่านเลยอ่ะ บอกแล้วไง กินหมูกระทะเป็นเหตุไง เมื่อวานรู้ไหมว่ามาวินกินหมูกระทะเยอะมาก ไม่กินข้าวแล้ว ไปกินข้าว ได้กินข้าวแล้ว ไปกินข้าวกันปะ น้ำหนักผ่านแล้วกินใหญ่เลยนะ ยังตุ้ยๆเลยนะ เธอไม่ได้ลดน้ำหนักค่ะเธอกินไปเถอะค่ะ วันนี้รับบทเป็นอะไรคะ เป็นพี่เลี้ยงมาวินโอเค